มาดิมาดิไม่มีติดแล้วไงไม่มีติดแล้วไง ไม่มีติดแล้วไง หวดหมดอ่ะหวดหมดอ่ะหวดหมดอ่ะ มา มา เข้ามาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยสัก ไหนๆก็เกิดขนาดนี้แล้วผมหายหมดฮะหายหมดฮะ
ข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมช่อง MarkNP นะครับผมวันนี้ Richman Shop X MarkNP นะครับผมมาแจกโค้ดส่วนลดสุดพิเศษในการเติมเกมให้ทุกคนนะฮะก่อนอื่นเลยเข้าไปลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะผมเลื่อนลงมาจะเจอกับโค้ดส่วนลดตัวนี้นะผมเราก็คัดลอกมาได้เลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่เว็บ Richman Shop นะฮะพอเข้ามาที่เว็บ Richman Shop เสร็จนะผมให้เราล็อกอินนะครับผมแล้วก็กรอก Open ไอ ดี ของเราลงไปได้เลยนะครับหลังจากที่เรากรอก Open ไอ ดี ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาเลือกวิธีการชำระเงินตามที่เราสะดวกได้เลยนะครับผมในคลิปนี้ผมเลือกเป็นโอนเงินผ่านธนาคารนะฮะ และก็เราก็มาเลือกแพ็คตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะจัดจุกๆไปเลยนะผม หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย คูปองนะผมแล้วก็เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อได้เลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะเอาโค้ดส่วนลดที่เราได้มาเมื่อกี้มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับใส่โค้ดเข้าไปนะผมกดยืนยันนะฮะ เราก็จะได้ส่วนลดมา สองร้อยเก้าสิบสอง บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครมี Richman Coin ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไขและก็ดำเนินการต่อได้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะได้ส่วนลดเติมเกมแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมอย่าลืมนะผมเติมถูกเติมไวได้เงินคืนนะผมต้อง Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โรเทสโรเทส
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ออกของตามนี้นะครับออกของตามนี้นะฮะตามนี้ของผมนะ แรงแรง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยผมจะโดนป่วนบัฟว่ะ
First blood! An ally has been defeated.
อืมอืม ตอนนี้เมดเราหลุดไปแล้วนะฮะ
We decide our own fates.
เมดไปแล้ว เฮ้ยเล่นได้เนี่ยเล่นได้เนี่ย ใส่เลยแล้วกันนะไอพี damage มันแรง โอเค
You have defeated an enemy.
เอมิลี่อยู่ตรงนี้เนี่ย ขอได้ไหม โอเค เรียบร้อยฮะ อ๋อ ยืนบวกว่ะ ยืนบวก ยืนบวกว่ะ
You have defeated an enemy.
ยืนบวกว่ะ
Dragon and Slayer have appeared.
ปิดคาป้อม ปิดคาป้อม หาย
Ultimate.
คิดว่ามันจะสู้ไหววะว่าจะไหวเหรอ คิดว่าจะไหวเหรอ
Double kill.
เฮ้ยนี้ไม่ไหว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  ไม่ไหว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 ก็ลองดูไม่ไหวก็ลองดูไม่ไหวก็ลองดูคีมาต่อเนื่องกันสองทีฮะ
Has been defeated.
บอกเลยว่าหลับ โอเค
Bloodbath.
มาวะ ทำไมซานิสมัน แรงจังวะ
Enemy has been defeated.
เทมนี้มันเป็นเวอร์ขนาดนี้วะเนี่ย
Nice assisting.
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว โหขนาดนี้ใครจะไปอยากเล่นด้วยวะ
An enemy has been defeated. Double kill.
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
มาดิ หาย โอ้โห ไม่ตาย อยู่ไว้ทำไมวะแค่นั้นน่ะ อือหือ
Your team has destroyed a tower.
เอเวอรี่กำลังไล่ล่าดีแลกอยู่เรียบร้อย
An ally has been defeated.
ใส่ยีน่าได้นะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย อะไรวะ
Double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ultimate. Dominating.
<laughs> โดนขี้กูไปดิ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดูแทงอ่ะ ดูแทงมันจะถึกแค่ไหนอ่ะ มันจะถึกแค่ไหนอ่ะ มาดิ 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 ไหวปะไหวปะไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะ ไหวปะล่ะไหว
Legendary.
ไหว ไหวปะล่ะ
Onslaught. Double kill.
Onslaught.
ทำไมมันนิ่มจังวะเกมนี้วะ โหดเกิน
Double kill. Aced. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
สวัสดีครับต้นไม้สวัสดีครับต้นไม้ถือเหรอถือมากเหรอเราอะเราถือมากเหรอ
Your team has destroyed a tower.
เราถือมากเหรอหืมหืมหืม
Legendary!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
make the same mistakes.
มาดิมาดิไม่มีติดแล้วไงไม่มีติดแล้วไง ไม่มีติดแล้วไง หวดหมดอะหวดหมดอะหวดหมดอะ
Double kill!
หวดหมดอะ
ช่วยดู
No one can stop me. สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
สิบยี่สิบสองต่อสองอ่ะโคตรดุอ่ะเกมนี้อ่ะ
An enemy has been defeated.
ต้นมงต้นไม้ตัวอะไรผมก็ใส่หมดอ่ะตอนนี้ damage ผมมาไหวทุกตัว
Destroyed a tower.
มาดิโอ้ยมันยากว่ะ มาดิ มา ดิ
Enemy has been defeated.
เพื่อนพี่เติมเร็วว่ะโทษที
Shut down.
มา
Legendary!
มาเข้ามาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยสักคนสักคนสักตัว
Your team has destroyed a
สิบสองต่อศูนย์ตายศูนย์ฮะ ไล่หวดหมดอะใครก็ไม่สนละตอนนี้อะ ใครหน้าไหนพี่มาเอ็นพีก็ไล่หวดหมดอะหายหาย
An enemy has been defeated.
ขอยี่สิบคิวแล้วกันเกมนี้อย่าเพิ่งรีบจบแล้วกัน ไหนๆก็เกิดขนาดนี้แล้ว ไหนๆก็เกิดขนาดนี้แล้วผมหายหมดฮะหายหมดฮะ
Double kill.
สิบห้าคิว ชิวชิวฮะมาเอ็นพี
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้วโจมตีบ้านโจมตีบ้านศัตรูเลย
มาดิมาดิมาดิ เอายืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอหายเลยฮะ ใจเย็นนะใจเย็นนะมีป้อมนะมีป้อมนะพวกนี้แม่งไปเอาป้าฟ้าหมดเลยมึงมึงใช้มานากันไปเนี่ย ขอได้ไหมไม่ใช้ได้ใช้มานาขอได้ไหม
Defeated.
กำลังไปกำลังไปเพื่อนกำลังไปปิดให้กำลังไปปิดให้ มาเจอดิมาเจอหน่อยเจอกันไหนดิเจอกันไหนดิ เจอกันไหนดิ ผมจะใส่ตัวนี้ผมจะใส่ตัวนี้ฮะ หาย ออกตัดเลือดด้วยวะ หาย
Legendary!
หาย
Legendary!
หายหมด หายหมด ขออีกตัวได้ปะยี่สิบคิวพอดีอะ
Triple kill!
ไม่น่าจะทันมันน่าจะต้องจบก่อนนะ นี่แล้วผมเกิดมามันก็ตึงเกินอะไม้ เอ็น พี ซานิบ้าอะไรใส่แทงไม่ได้ขยับนะโหดเกิน เฮ้ยตัวนี้ขอได้ปะตัวนี้ขอได้ปะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้แม่ง ยี่สิบคิวกู <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะผมเกมนี้ผมกะว่าจะจัดแบบยี่สิบคิวแบบตึงๆให้แต่ว่าเกมมันจบก่อนนะผมก็สิบเก้าคิวก็พอทดแทนกันได้นะฮะโอเคประมาณนี้นะสำหรับ Zanis ของผมนะผมเซตเทมก็ใครที่ดูไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูตอนต้นคลิปนะผมว่าผมบอกอะไรบ้างนะโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะผมกด Subscribe นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก MarkNP นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณทุกคน ที่รับชมนะครับบ๊ายบาย